สวัสดีค่ะโบนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง sakamotodays ตอนที่ 16 ค่ะสำหรับ EP ที่แล้วเนาะก็การต่อสู้ระหว่างคุณซาคาโมโตะกับอพาร์ตก็จบลงไปโดยที่ ก็เรียกว่าจบแบบ happy เนาะเพราะว่าโอเคคุณซาคาโมโตะก็ชนะแล้วได้ พาอพาร์ตมา ไม่ได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องในอดีตของอพาร์ตแต่ทำให้อพาร์ตได้แบบ เหมือนได้เยียวยาบาดแผลในจิตใจของเขาเนาะ ได้เจอคนที่แบบเอ้ยคุยกับเขาเหมือนคนปกติยอมรับในตัวเขาทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้แบบไม่ได้เป็นตัวประหลาดอะไรเงี้ยไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นรวมถึงก็ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับทางสเลอให้กับทางคุณซาคาโมโตะด้วยว่าเขามีแผนการที่จะ ไปบุกสมาคมซึ่งเราก็ได้เห็นในตอนท้าย ระหว่าง X กับ กาคุที่ก็ขี่จักรยานกริ๊ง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  ไปพร้อมบุกที่สมาคมเนาะจากการที่แบบโอเคพวกนักฆ่าอะไรพวกนั้นคือแบบเอามาเป็นแบบตัวถ่วงเวลาเพื่อที่จะได้แบบตัวเองก็จะบุกไปที่ สมาคมซึ่งแบบ เป็นเขาบอกอะไรในที่สาขาคันโตเนาะแบบเป็นเหมือนแบบเป็น ใจ ศูนย์รวมใจแบบ มันเป็น headquarter อ่ะ คือแบบมีทุกสิ่งทุกอย่างครบครันภายใน สาขาคันโต คือมันก็เหมือนกับว่าถ้าทำลายสาขานี้ได้มันก็มันเป็นหัวใจของสมาคมใช่ไหมคือถ้าทำลาย ฐานสาขานี้ได้มันก็สบายเลยแต่ทีเราก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการแบบ เอามาทำลายเพราะอะไรเนาะเราก็คงจะได้รู้ในอนาคตแต่ทีเราก็แบบเราก็ได้เห็นฝีมือของกาคุไปหน่อยนึงจากการฆ่ารปภ. ที่ก็แบบ น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะถึงจะเขียนแค่นั้นก็เหอะ แล้วก็ตอนท้ายที่คุณซาคาโมโตะเองเขาก็โอเคคุยกับชินแล้วว่า เขาจะไปที่สมาคม ก็เลยก็ไม่แน่ใจว่าโอเคจะไปเลยไหมตอนนี้อะไรเงี้ยคือแบบจะสุดท้ายจะไปเจอกับพวกสเลอที่ สมาคมหรือเปล่าอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
いやー、それにしてもいい天気だね、おじいちゃん。
โอ้เดี๋ยวจะเจอกับคุณปู่ทาคาคุ เขาพูดอะไร ร้องเพลงเหรอ ชื่อตอนน่าจะต้องไปเจอกับปู่ทาคาคุระแล้วล่ะ
おい、誰だお前ら。止まれ、入館証か社員証。
ทาคามุระ
では奇数階にしかないから気をつけて。はーい。
侵入者を発見しました。
เพื่อชีเหรอ
戦闘員は武器を持ち直ちに1階へ。非戦闘員は
んだ、侵入者。
速やかに各階防護室へお願いします。
おいおい、マジかよ。
なお、侵入者は2人。
二人？
武器を所持して
何やってんだよ警備員は。
目的は不明です。
バカな奴らだな。
ต้องประมาทเนี่ยเลยแค่สองคนแต่มึง
どこの部署が殺すかかけようぜ。たった二人で3階まで来れる。
คือมึงคงสองคนแต่เขาผ่านชั้นล่างเข้ามาได้แล้วว่า เฮ้ยอาวุธอะไรอ่ะที่ทุบทงคัตสึเหรอ
最高。トイレ来て、ここ何階だ？
ค้อนของทอหึ
2、1、打ち方やめ。
ชิว โอ้โห อยู่ในอาคารยังทำฝนเลือดได้อีก
今日会社休みよかったぜ。
โอ้โห นี่ใครอะ
シャキッとしろよ、武部。化け物に示しがつかねえだろ。1階から3階までざっと40人。
กะครูคนเดียวเลย
侵入からおよそ2分。化け物か。
ว้าย อาวุธทำได้หลายอย่างจังวะ อืม ไม่มีใครเห็นใช่ไหม
す げえ音したな今。
Oh my god. อืม อู้ พวกเดียวกัน
お久しぶりです、ボス。
เออ
ちょっと痩せた。
ใส่สุด
久しぶりだね、宇田君。派手にやりすぎだよ、あのバカ。
ต้องบีบปิ๊บ
悪いね。1年間もスパイみたいなことさせて。他の部下たちは？下で見張らせてる。殺連って給料高いし、福利厚生しっかりしてるし。友達できた？できたけど、3階の開発部勤務なんで、今頃死んでますね。ごめんね。いいっすよ。腐敗した殺連をリセットしよう。新たな秩序は俺が作る。
คือมันเน่าเฟะจริงหรือแค่มันไม่ตรงตามที่ตัวเองอยากได้ ไม่ตรงตามกับอุดมการณ์ตัวเองเฉยๆมันก็ตีความได้หลายแบบนะ โอ้ยยังไม่ทันรู้ตัวเลยนะ
うん。
คือเขาฟันฐานโตเกียวทาวเวอร์ได้อะก็นะ
なんか来た。
เพลง ชอบเพลง เขาบ่นอะไรอะ ท่องมนต์อยู่เหรอ
やべえじじいが来た。
ดูแบบ แอบแบบเหมือนท่องมนต์ขลังอะไรสักอย่าง แค่ดาบ อุ้ย อาวุธไปแล้ว
無理無理。生きていたのか、殺蓮の亡霊め。
โอ้เขารู้เว้ยว่าน่าจะ
こちらも急ぎたいところだが。
ว่า มาอย่างนี้เลยหรือว้ายชั้นเดียวกันพอดี ตั้งใจไม่ได้โอ้ตาย
着地の時ネット張るって言ったじゃん。僕の分は貼ったよ。
お前。
กลายเป็นพวกเดียวกันไปแล้ว
宇月、生きてたのか。
อืม คิดว่าตายไปแล้ว
久しぶり、坂本君。旧友が太っている姿はなんだか物悲しいものだね。坂本によろしく。あいつ、あの時の。昔の名前は忘れてほしい。スラーの方が気に入ってるんだ。
เป็นประเภทแบบเกโทหรือเปล่า
なぜ今さら俺に懸賞金をかけた。お前の目的は何だ。
質問が多いな。君ってそんな喋るやつだっけ？
โอ้ยชี่ โอ้
やめろ、僕のつながりを切るな。仕留め損ねたんですか？あれ、坂本さん、違う。
シン。
ออกไปก่อน อาพาร์
二人とも下がって。
อยากรอดไหมเนี่ย
俺がやる。
เราไม่อยากให้เขาตาย
本当に人っていつ死ぬかわからないものだね、坂本君。
時間の浪費は命の浪費だ。
坂本さん。
ボス、俺がやりましょうか。いや、いい。宇田君錬金でしょ。それにさ、なんだかちょっと同窓会みたいで楽しいんだ。もう一度僕を殺してみるかい？
ฮะ คุณสกาโต้เป็นคนฆ่า
はあ、今の君は昔の俺を見てるみたいだ。甘っちょろくてムカつくよ。
ไม่ได้เคยอ้วนใช่ไหม
今何が。
中途半端なやつが一番周りを不幸にする。透明な殺意に徹せよ。JCC で習っただろう。君たちのような優等生ではなかったが、卒業してようやく分かったよ。殺しに心はいらない。
เออ ก็คุณสกาโต้เขาไม่ได้จะฆ่าใคร
例えば
ตอนนี้
こんな風に。おや、坂本さん、すいません、俺のせいで。少年、お前がすべきは謝罪ではなく自害だ。そうだろう、坂本君。
โอ้
このままでは君は死んでその子らも死ぬ。本気でやりに来なよ。道はそれしかないんだ。
俺はもう殺し屋じゃない。
อืม
俺を生かすということは誰かを殺すということだよ。娘がいるそうだね、
เฮ้ย
坂本君。
อย่า แม่งอันนี้สกปรกไปแล้ว
さっき来た。
ยูฮาโมโหก็ คือยุ่งกับครอบครัวไม่พอคือลูกสาวนะเว้ยเด็กนะเว้ยแม่ง อันนี้ล้ำเส้นเกิน
おかえり、sakamototaro。今度はしくじるなよ。
โอ้โห
無理無理。うん。
นี่หนีมาจาก
あんなやべえじじいいるなんて聞いてねえって。うん。
โอ้ โหแม่งโคตรหลอนอ่ะ แล้วก็ท่องอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอย่างกับลงอักขระ แล้วแบบแทงประตูมานี่แบบโคตรเนี้ยบอ่ะ
宇田君。はーい。
โอ้ยา
いらね。
อุ้ย ล้าวเลย มีเสียงสวด
帰るよ、ガク。
ボスのいいとこ見てみたいっす。
勘弁してよ。
คือเขาต้องย่อมรู้ดีที่สุด
待て、逃がさん。会えてよかったよ、坂本君。
โอ้
悪いね、
เออ
宇田君。
いえいえ、お安いご用。
What มึง คามิคาเซ่ แล้วปู่เป็นอะไรไหมอยู่ใกล้ด้วย
坂本さん、すみません、俺たちのために。
お前。
ボス、
เออ
さっさとずらかろうぜ。
เออ อะไรยะเป็นอะไร
帰った。
อะไรอะ โดนมนต์ดำเหรอ
2000X 年9月某日、死亡者176名、負傷者3名、行方不明者1名。スラーの殺し屋殺しが始まって半年、日本国内におけるプロの殺し屋は4分の1に減少した。
หมายถึงอีอุดะเหรอ
こちら東京の新名所、東京のシャトーでは多くの観光客が押し寄せており、
คือพูดอยู่ขอเอ็ดพิซซ่า
地元住民の暮らしに支障が出ています。
รอไอ้โตเกียว
太郎ちゃん、
โอ้ย
大福いるかね。
食べる。
大福みたいなボデーだね。坂本さん。
入れない。俺は今坂本さんに合わせる顔がない。
少年、お前がすべきは謝罪ではなく自害だ。
死刑囚との戦闘でちょっとパワーアップしたと思ったのに、殺練では完全に足手まといだった。
なんでお前がついてくるんだよ。
だってヒョウだけじゃ喧嘩になるじゃん。
お疲れ。坂本くん元気？
ถ้าทาง
何の用だ。
แต่งตัวยีนี่ให้เข้าโรงพยาบาลเลย
やだ。もちろん友達のお見舞いに決まって。
御託はいいんだよ。坂本、スラーと接触したそうだな。
スラーはウズキだった。
それって君があの時殺し損ねてたってこと？笑えない冗談だな。
おい、話が見えねえ。誰だ？
宇月は僕と坂本君の JCC 時代の同期だよ。地味な人で学生の時の印象はほとんどないけどね。
聞こえてきたのはいつだって坂本、南雲、赤尾の3人だけだった。まあ、お前らの場合、悪評の方が轟いてたが。
でもヒョウの名前は聞こえてこなかったよ。
อืม
殺すぞ。俺は大器晩成型なんだ。正体が分かればあとはこっちで調べる。邪魔したな、坂本。
もう帰るの？
待て、まだ話してないことがある。お前たちオーダーが現時点でスラーに関して持ってる情報と交換しろ。
เขาก็เป็นอันตรายเหมือนกันนะเอ้ยโรงพยาบาล
この際だからはっきりさせとく。俺らとお前は別に仲間じゃね
มันก็เป็นอันตรายกับเขาเหมือนกันกับครอบครัวด้วยอุ้ยตาย
え。お前、殺し屋を引退して今は家族がいるんだってな。残された妻や娘はどうなる。
ก็ต้องรู้ไว้ระวังตัวบ้างแล้วนะ
お前のその一人で生きてますって面が昔から気に食わねえんだ。
俺は死なん。勝手に殺すな。
身の程を教えてやろうか。
โรงพยาบาล ว้ายมีคนไข้คนอื่นด้วยประเด็น
おっきいわね。
それでも父親として引けない時がある。大事なものは自分の手で守りたい。
自分以外は当てにならねえってか。
昔はそうだったが、今は違う。
เอ้ยเข้าเครื่องไปเลย
地獄 MRI か。くそ。
ヒョウ、
え？
頼む。スラーに関するどんな情報でもいい。家族を守りたいんだ。
こいつが俺に頼み事するとはな。だが俺なら JCC のデータバンクを調べてみるかもな。
ありがとう。
おい、
เออ
てめえの情報を置いてけ。
今日は甘いな。だからいつも損するんだよ。
อืม
うるせえ。騒がせて悪かったな。
いいのよ。
เออไม่
それおしゃれだね。
<laughs> ไปทางเครื่อง
殺すぞ。
ไม่ต้องชดใช้ค่าเสียหาย
しかしオーダーにもあんな心持ったやつがいるんすね。
あいつは昔から優しい。
อุ๊
あ、これはその
น้ำลายไหลเลยเหรอ
お見舞いに来たんですが、渡しそびれて。
あの時スラーに花のことを言われ、俺が切れそうになった時、お前の声で正気に戻れた。お前にはいつも助けられてる。
そこは現実でねぎらってくださいよ。
มาเขินนะ
とにかくこれでスラーにつながる糸口が見えた。シン、次は JCC に行くぞ。
はい。
นี่จะต้องแบบรอสืบสาวราวเรื่องไปจนถึงแบบ ตอนนั้นเลยไหมว่าเพราะว่าในเมื่อเขาเคยเป็นเพื่อนกันสมัยเรียนเนี้ยแต่มันก็มีเหตุการณ์ว่าคุณ sakamoto ฆ่า อุซุกิ มันก็คงต้องแบบ มีอะไรให้ต้องรู้ในอนาคตว่าเหตุการณ์ตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมแล้วทำไมคุณ sakamoto ถึงต้องไปฆ่า อุซุกิอะไรเงี้ย แล้วอุซุกินี่เขาเคยอยู่ในสมาคมใช่สิเขาบอกเขาเคยมีบัตรใช่ไหม เนี่ยแต่อาจจะแบบ ทรยศหรือออกมาจากสมาคมอะไรแล้วคุณ sakamoto ก็ได้รับคำสั่งให้ไปฆ่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่รู้อีท่าไหนยังไงคิดว่าฆ่าได้แล้วแต่สรุปยังฆ่าไม่ได้แล้วไอ้ตอนท้ายเมื่อกี้เขาก็อะไรท่องมนต์ ท่องงึมงำงงงำอะไร <laughs> คือติดอาการมาจากคุณปู่ทาคามุระแล้วคุณปู่ทาคามุระคือ <laughs> เกิดอะไรขึ้นคือเป็นยังไงไปบ้างแล้ว เพราะว่าเหมือนจังหวะที่พออุดะระเบิดตัวเอง ก็เหมือนมันก็เห็นภาพว่าเป็นแบบตัวปู่ทาคามุระเขาก็แบบเหมือนนั่งเอาดาบ แทงพื้นอยู่เหมือนยึดตัวเองอยู่แต่ก็ ก็ไม่ได้เห็นอะไรหลังจากนั้นว่าเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่ตอนที่รายงานความเสียหายนี่เขาหมายถึงเฉพาะคนในสมาคมใช่ไหมที่ว่ามีตาย170กว่าคนเลยแล้วก็บาดเจ็บ3หายสาบสูญ1หายสาบสูญ1นี้เขาหมายถึงใครหมายถึงอุดะหรือหมายถึง ปู่ทาคามุระ วันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ปู่ทาคามุระคือแบบหลอนมากเหมือนแบบท่องคาถามนต์ขลังอักขระ <laughs> ตลอดเวลาเหมือนแบบลงยันลงแบบแล้วคือแบบโอ้โหเขาก็แบบ สุดยอดมากจริงคือแบบ คือเราเห็นกาคุเราก็รู้สึกว่ากาคุโหดมากๆแล้วใช่ไหมแต่พอมาเจอปู่ทาคามุระคือแบบ <laughs> คือแบบก็แบบคือต้องหนีก่อนเลยอ่ะ คือทั้งอาวุธ ตอนแรกก็นิ้วอาวุธมา แล้วตอนท้ายก็มาแขนอีกคือแบบ แต่ชอบจังหวะที่เขาแบบ แทงดาบ แล้วทะลุประตูไปจริงๆคือแบบมันเนียบแล้วมัน กริบมันเงียบมากจริงๆคือแบบเห็นแล้วอารมณ์เหมือนแบบ เหมือนเวลาเชฟแล่ซาชิมิอะแบบฟริปแบบอย่างนั้นแบบฟริป <laughs> กริบมากคือเหมือนการระเบิดของอุดะนี้ก็ไม่ได้ว่าแบบ ก็ไม่ได้แบบทำแบบเหมือนมา ฆ่าพวก คนที่อยู่ตรงนั้นเนอะแต่เหมือนแบบอาจจะแบบ ทำให้สถานการณ์มันแบบ ไม่รู้ <laughs> ให้มันแบบหยุดลงเพราะตอนแรกเราคิดว่าพอระเบิดไปแล้วพวกสเลอร์ก็อาจจะแบบหนีไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าเขาก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบ งงๆ <laughs> ว่าสรุปแล้วจะระเบิดทำไมอะไรเงี้ยหรือแค่มาให้แบบเพื่อมาหยุดการโจมตีของปูทาคามุระเฉยๆอะไรเงี้ย เพราะว่าแล้วไงอ่ะคือแบบ ตัวสเลอร์จะป้องกัน จะไม่สามารถป้องกันตัวเองได้ทันจากตอนที่ปู่ทาคามุระจะเข้ามาตรงนั้นหรอวะ ก็เลยแบบต้องให้อุดะเลยต้องแบบเข้ามาช่วยเพื่อแบบหยุดการโจมตีตรงนั้น แต่คือแบบมีแต่คนโหดๆอะจริงๆนะตอนเนี้ย ชินแบบเลยรู้สึกว่ากูแบบกระจอกเลยเนี่ยไม่แต่คือแบบเราว่าชินก็ คือก็ไม่ได้จะว่าชินกระจอกอะไรแบบนั้นแต่เหมือนกับว่า เรามันก็คนละเลเวลอะ เราอาจจะแบบพัฒนาขึ้นแต่เราก็ยังไม่ได้แบบโหเลเวลพุ่งไปขนาดนั้นอะไรเงี้ยในขณะที่แบบเนี่ยมาเจอสเลอร์คุณสคาโมโตะกาคุหรือแบบปปูสคาโมโตะเอ้ยไม่ใช่ปูสคาโมโตะ โอทากามุระ เขาก็แบบเขาเลเวลแบบสูงมากเขาเลเวลเขา rank S น่ะ เราก็อยากพัฒนาได้อีกเราก็แบบเป็นตัวช่วยคุณแบบคอยช่วยคุณสคาโมโตะได้ในเรื่องอื่นๆได้ด้วยเหมือนกันมันไม่จำเป็นต้องแบบมีแต่เรื่องต่อสู้อย่างเดียวเนาะ ในตัวตนของอุซึกินี่ เราก็คงต้อง รอดูกันต่อไปว่ามันจะแบบ มีอะไรอีกหรือในอดีตมันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไง ทั้งการที่เขาแบบโอเคอาจจะแบบออกจากสมาคมหรืออะไรแบบนั้นการที่แบบโอ้โหสคาโมโตะไปฆ่าเขาหรือแบบ ในตอนนั้นที่แบบเอาคิดว่าฆ่าแล้วแต่เขายังไม่ตายอย่างเงี้ย แต่ไอ้เรื่องที่เขาบอกว่าเขาต้องแบบรื้อสมาคมใหม่ไอ้ความเน่าเฟะของสมาคมเราก็คิดว่าบางทีในตอนนั้นเขาอาจจะไปเจออะไรบางอย่างของสมาคมก็ได้แล้ว รับไม่ได้อะไรแบบนั้นหรือเปล่า แต่ว่าอย่างที่เราบอกว่ามันก็มองได้สองมุมมุมนึงก็โอเคเป็นแบบนั้นคือเขาแบบไปเจออะไรที่มันเน่าเฟะแย่แย่ในสมาคมจริงๆแล้วรู้สึกว่าแบบรับไม่ได้ เลยออกมา หรือออกมาหรือทรยศหรืออะไรก็แล้วแต่ กับอีกแบบนึงคือ สมาคมก็อาจจะไม่ได้เน่าเฟะหรืออะไรแต่ตัวเองแค่แบบมีอุดมการณ์อีกแบบนึงซึ่งไม่เห็นแบบมันแตกต่างกับของทางสมาคมแล้วตัวเองไม่เห็นด้วยก็เลยรู้สึกว่าไอ้อุดมการณ์ของสมาคมที่มีอยู่อ่ะมันแย่มันเน่า เพราะว่าแบบสิ่งที่เขา อุดมการณ์ของเขามันเป็นอีกแบบนึงอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าอุดมการณ์ของเขามันถูกอุดมการณ์ของสมาคมมันผิดอะไรเงี้ย ก็มันก็ยังมองได้หลายแบบก็อาจจะต้อง ดูกันต่อไปว่ามันคืออะไรณตอนนี้คนที่ยังไม่รู้อาการและก็ยังแอบเป็นห่วงก็คืออาพาธ <laughs> ที่แค้นขาดไปกับปู่ทาคามุระที่ก็เงียบไปเลยขนาดเคียวกับนางงูโมะยังมาเยี่ยมแค่คุณซาคาโมโตะเลยไม่เห็นมีพูดถึงปู่ทาคามุระ แต่ EP นี้คือแบบ สุดๆอยู่นะเราว่า เรารู้สึกว่าเราน่าจะ <laughs> คือเรามีความรู้สึกว่า EP นี้น่าชอบที่สุดแต่กำลังนึกย้อนไปถึงตอน EP นางงูโมะ EP นางงูโมะเราก็ชอบมากๆเหมือนกันแต่อาจจะด้วยความรู้สึกที่แบบมันว้าวกับการต่อสู้ของนางงูโมะด้วยส่วนหนึ่ง แต่ใน EP นี้คือมันแบบมันก็มีหลายอย่างอะทั้งตอนที่แบบอากาคุแบบเข้าไปแบบสู้คนเดียวตรงนั้นทั้งตอนปะทะกับปู่ทาคามุระแล้วก็มาตอนที่แบบสเลอสู้กับคุณซาคุโตะอีกมันเหมือนกับว่ามันมีหลายจุดอะไรเงี้ยแล้วมีปู่ทาคามุระมาสมทบต่อท้ายอีกคือมันแบบ เหมือนการต่อสู้มันหลายจุดแล้วมันก็แบบ พีคโหดๆทั้งนั้นเลยอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าEP นี้น่าจะ เป็น EP ที่ชอบสุดณตอนนี้ชอบกับตอนนางงูโมะ คือ EP ของนางงูโมะมันเป็นออกแนวแบบ feel แบบกรี๊ดกราดมากกว่าแบบกรี๊ดกราดแบบรู้สึกสะใจอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นคลิปวันนี้ต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะหรือสนับสนุนช่องในการนำคลิปต่อๆไปได้ทาง Super Thanks ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย